สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องวาดอ่านเขียน by ครูหมีอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ verb to have นะคะ เป็นการทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ I have แต่ละประโยคแต่ละแบบฝึกหัดแต่ละข้อที่เอามานะคะ จะเป็นทั้งในรูปแบบของปัจจุบันแล้วก็ของอดีตนะคะ เด็กๆต้องดูมีคำบอกเวลานะ ถ้าไหนเป็นอดีตมันจะมีคำบอกเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะเนื้อหาของเรา Have ใช้กับ I you we they นะคะ plural has ใช้กับ he she it นะคะ หรือว่าชื่อหรือว่าคำนามที่เป็นหนึ่งคนหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างนะคะ ส่วนคำว่า had นะคะ ใช้ได้หมดเลยกับประธานทุกตัวที่ว่ามาอยู่ด้านบนนะคะ ก็คือ all นะ แต่ในรูปแบบของ past tense นะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดข้อแรกกันนะคะอ่ะ Lisa blank a cat นะคะ อันนี้แปลว่ามีแล้วต้องเป็น present นะคะ present Lisa คนเดียวคืออะไรคะ นี่เลยนะคะ ใช้ has Lisa has a cat นะคะ Lisa มีแมวหนึ่งตัว ต่อมา I ค่ะ I อะไรคะ I have many friends ฉันมีเพื่อนเยอะเลยนะคะ I have many friends ต่อมา This bird blank pink feathers feather แปลว่าขนนะคะ This bird อ่านกตัวนี้มีขนสีชมพูนะคะ ขนสีชมพู This bird อ่า bird กี่ตัวเอ่ย bird ตัวเดียวนะคะ นี่เลยอยู่ตรงนี้นะ ใช้อะไร ใช้ has นะคะอ่าข้อต่อมา We blank a good time in the party last night อ้าวมีคำบอกเวลาแล้ว last night แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเป็นอดีตแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องไปเลือกคำที่มันกล่าวถึงอดีต past tense ก็คือ had นะคะใช้กับประธานทุกตัวเลยนะคะ We had a part a good time in the party last night นะคะข้อต่อมา do you blank any pets do you blank any pets do you อะไรคะ do you you คือคำนี้อ่า do you have อ่าคุณมีสัตว์เลี้ยงไหมนะคะ do you have any pets นะคะ ต่อมาค่ะ They blank fun at the park last weekend บอกเวลาอีกแล้วเป็นอดีต last weekend นะคะ สัปดาห์ที่แล้ว สุดสัปดาห์ที่แล้วนะคะ They อะไรคะ all ใช้ had ได้เลย ถ้าเป็นอดีตไม่ต้องจำอะไรมากนะคะ ใช้ had ได้เลย They had fun at the park last weekend นะคะ ข้อต่อมาค่ะ We blank been there before นะคะ We อะไรคะ We อะไรอ่าเป็น present นะคะ นี่เป็น present perfect tense นะคะ We อะไรคะ We have We have been there before นะคะต่อมาข้อนี้นะคะ He blank to look after his parents นะคะ He อะไร He ต้องเป็น has ใช่ไหมคะ He has to look after his old parents นะคะ ถ้าเด็กๆชอบคลิปลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แบ่งปันความรู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูหมีด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย